หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าสหรัฐอเมริกาเคยมีฝูงบินพิเศษที่ประจำการด้วยเครื่องบินจากสหภาพโซเวียต ซึ่งฝูงบินดังกล่าวมีชื่อว่าฝูงบินทดสอบและประเมินผลที่ 4477 ในยุคสงครามเย็น เครื่องบินรบจากสหรัฐอเมริกาและจากสหภาพโซเวียต มีโอกาสปะทะกันหลายครั้งในหลายสมรภูมิ เพื่อสร้างความได้เปรียบในการรบจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจเครื่องบินรบของศัตรู ด้วยเหตุนี้สหรัฐอเมริกาจึงได้ตั้งโครงการสำหรับฝึกฝนนักบินของตน และโครงการประเมินเทคโนโลยีการทหารของต่างประเทศหลายโครงการ จนกระทั่งในช่วงปลายยุค 1970 สหรัฐอเมริกาจึงได้ก่อตั้งฝูงบินพิเศษที่ถูกเรียกว่าฝูงบินทดสอบและประเมินผลที่ 4477 อย่างเป็นทางการ ฝูงบินดังกล่าวถูกก่อตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์หลายประการด้วยกันเช่น ศึกษาเครื่องบินที่ออกแบบและผลิตโดยสหภาพโซเวียต เพื่อให้สหรัฐอเมริกาสร้างเครื่องบินรบที่สามารถต่อสู้กับเครื่องบินรบจากสหภาพโซเวียตได้ดีที่สุด แต่วัตถุประสงค์หลักของฝูงบินทดสอบและประเมินผลที่ 4477 คือ การฝึกฝนนักบินของสหรัฐอเมริกา ให้เข้าใจหลักการทำงาน และความสามารถของเครื่องบินรบจากสหภาพโซเวียต สร้างการฝึกและการซ้อมรบกับเครื่องบินรบจากสหภาพโซเวียตที่สมจริงที่สุด เพื่อให้นักบินของสหรัฐอเมริกาได้เปรียบในการรบ ฝูงบินทดสอบและประเมินผลที่ 4477 มีบุคลากรชั้นนำทำงานอยู่ นักบินล้วนแต่เป็นระดับหัวกะทิของกองทัพ ช่างก็เป็นช่างระดับแนวหน้าของกองทัพเช่นกัน พวกเขาสามารถซ่อมแซมปรับปรุงเครื่องบินที่มีต้นกำเนิดจากสหภาพโซเวียต โดยที่ไม่สามารถจัดหาอะไหล่ดั้งเดิมจากสหภาพโซเวียตได้ ซึ่งเป็นผลมาจากความสำเร็จในการทำวิศวกรรมย้อนกลับ ฝูงบินนี้ทำหน้าที่และมีศูนย์บัญชาการใกล้ฐานทัพลับในแอเรีย 51 และว่ากันว่าการฝึกบิน ซ้อมรบ และการทดสอบประเมินผลเทคโนโลยีของต่างประเทศของฝูงบินนี้ถูกกระทำแบบลับๆ ส่วนเครื่องบินที่ประจำการอยู่ในฝูงบินนี้จะประกอบไปด้วยเครื่องบินรบที่ผลิตจากสหภาพโซเวียตหลายรุ่น นำโดยเครื่องบิน mig21 และ mig23 ซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้สารพัดวิธีการเพื่อให้ได้เครื่องบินเหล่านี้มา ไม่ว่าจะเป็นการรับมาจากมิตรประเทศเช่นอิสราเอล ซึ่งพวกเขายึดเครื่องบินเหล่านี้มาได้จากสงคราม และใช้การเจรจาและการซื้อเครื่องบินเหล่านี้มาอย่างลับๆจากหลายประเทศทั่วโลก เมื่อฝูงบินดังกล่าวได้รับมอบเครื่องบิน ช่างประจำฝูงบินนี้จะทำการรื้อเครื่องบินทั้งลำและประกอบกับเหมือนเดิม เพื่อศึกษาว่าสหภาพโซเวียตสามารถสร้างเครื่องบินเหล่านี้ได้อย่างไร และเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องบินที่พวกเขาได้รับมอบมามีสภาพพร้อมใช้งาน และสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย นอกจากนั้นช่างประจำฝูงบินนี้ยังได้ดัดแปลงเครื่องบินเล็กน้อย เพื่อให้นักบินชาวอเมริกันสามารถอ่านค่าต่างๆของเครื่องบินได้ง่าย เนื่องจากเครื่องบินจากโซเวียตจะใช้หน่วยวัดต่างๆ แตกต่างจากฝั่งสหรัฐอเมริกา ตลอดระยะเวลายาวนานราว 10 ปี ฝูงบินนี้ได้ทำการบินมากกว่า 15,000 ครั้ง และมีนักบินที่ได้รับการฝึกจากฝูงบินนี้มากกว่า 370 คน นักบินเหล่านี้สามารถรู้ถึงความสามารถของเครื่องบินจากสหภาพโซเวียตได้โดยละเอียด เช่น รู้ถึงรัศมีการเลี้ยวของเครื่องบินโซเวียต การทำความเร็ว ประสิทธิภาพที่แตกต่างกันในการบินย่านความเร็วต่างๆ และระดับความสูงต่างๆ ทำให้เกิดการพัฒนายุทธวิธีต่างๆ เพื่อสร้างความได้เปรียบในการทำสงคราม เช่น นักบินสหรัฐอเมริการู้ว่า mig21 สามารถเลี้ยวแคบๆได้ดี ทุกย่านความเร็ว ทุกระดับความสูง เมื่อพวกเขาต้องนำเครื่องบิน F-105 เข้าสู่สงคราม และต้องเผชิญหน้ากับ mig21 นักบินอเมริกันที่ควบคุม F-105 ที่อุ้ยอ้าย จะต้องใช้วิธีการโฉบเข้าโจมตีด้วยความเร็วสูง แล้วชิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่เข้าปะทะแบบซึ่งหน้า ซึ่งฝูงบินทดสอบและประเมินผลที่ 4477 ถูกยุบในปี 1988 เนื่องจากความตึงเครียดของสงครามเย็นที่ลดลง ซึ่งแม้ว่าฝูงบินในตำนานนี้จะถูกยุบ แต่ความรู้และวิธีการฝึกฝนที่สมจริงของฝูงบินทดสอบและประเมินผลที่ 4477 ยังคงถูกสืบทอดโดยหลายหน่วยงานที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกาในเวลาต่อมา